กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขิงคำสบายดี
เออสบายดี
สบายดี
ไปดิ
โดยพากันกิน
เด้อ
จบแล้ว
ข้าวเอ้ยกินส้มแต่เช้าแต่เสี้ยวแต่ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่จึงกินส้มนี่ฮะ
กินแล้ว
ยังคือช่วงไปยังไงเนาะ
สวงๆได้ยินข่าวว่า
อ่า
บ่าวคำบ่เป็นคนต้นเหตุนี่
อ่า
ต้นเหตุอยากกินชมเพื่อนเลย
ถ้ากิน มากินแต่เช้าเที่ยงอยู่เนาะ
มากินในเช้าเลยมันนี่
กินทุกมื้อนะ มาทุกมื้อกินแต่เช้าทุกมื้อมาคำมา
แม่นบ่
โมเมนท้องแทนเมียหรอบ่บ่คำ
อืม
หรือว่ายังว่าได้มีเมียบ่
สมบ่
นี่ได้เพื่อนเลย
มีหรอบ่
แต่มันอยู่
ไม่เรื่องไหนบ่ครับ
ขามมา
อืม
เอาความจริงได้
หรือบ่
ความจริงความจริง แต่ว่าเพิ่นอยู่ไทยพุ่นละ
<laughs> โอ
แม่น
้โดยเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะ
ครับมันคืออยู่ไทยบ่ครับ
อืม
อ่าเนี่ยก็หาเงินเนาะ
แม่น
อืม
ยังเฮ็ดเวียกบ่ทันได้มา
วันนี้อื่นแล้วเนี่ยก็หาเงินเนาะ
เพิ่นยังบ่ขึ้นมาคือ
ยังมาขึ้นมาขึ้นมาหลัง
หลังปีใหม่พุ่นละ
อ่าปีใหม่
ปีใหม่บ่เพิ่นขึ้นมานะอย่าห่างกันได้ได้
บ่กินบ่บ่อยากนำบ่นี่
น้ำลายแตกอยู่เลยเห็นบ่คำกินเลยเนาะ
อืม
ตอนแรกก็เฉยๆแต่พอเห็นบ่คำกินแล้วโอ้ยน้ำลายแตกน้ำละ
ยั่ว
อืม
ไปส่งสีแซ่บเลยเนาะอืม
ไปเฮากับคุกเข้ากันดีเนาะเลย
ปลาแดกกับนัวเนาะ
อืม
เปลกนัวหรือว่าคนเฮ็ดนัววะ
อืม
อ่า
งานแมนอยู่
แม่
เนาะ
คนแปลงแก้วแซ่บเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้บอกคำอยากอยากขอห้อยแต่เก่าเลย
<laughs>
ว่าแล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
มันมาแล้ว
เพิ่นว่าจั่งใด
อ่างเหรอ
พูนพูนน้อยๆอันนี้เพิ่นก็กินเพราะเพิ่นพูน
อืม
เออแต่สบายดีป้าลุงนะก็ลูก
สบายดีไหมลูก สบายดีไหมลูกสบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีมั้ย สบายดี
สบายดีป้าลุงอ่ะ
สบายดีไหม
อันนนท์จะอยู่ไส
สบาย
สบายด
รุ่นดีเลย
ดีเดียว
ีเหรอลูกล่ะ
รุ่นนี้เนาะ
สบายดีเดียวด้วย
รุ่นเมื่อ
คืน
รุ่นก่อนรุ่นตัวอย่างหมู่ว่า
นี่
อนนท์บ่อยากสมหมู่บ่อนนท์นี่
นอนดีเลย
ชุบ
กินชม
บ่จิตยังบ่ได้ขึ้นมาสบายดีเอื้อยเนาะ
สบายดี
เลย
บ่เจ็บยัง
นี่ผู้ผู้แต่งแจวแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสามมื้อซ้อนน่ะเพิ่นกินสมยามมื้อเช้าฮะ เดี๋ยวเอาหม่องตั้งกล้องสิลองซีมเบิ่งน้ำเบา
เด็กงัว
อ่า
คำก่อนโอ้ยน้ำลายแตกน้ำเนาะ
มามามา
กินไปแต่แซ่บ
อืม
เฮ้ยตั้ง
ก็บ่กินแต่เช้าแต่เช้า
ความว่าว่าเพิ่นกินแต่เช้าแล้วก็แปลกมากแล้วก็กินน้ำกัน
เดี๋ยวได้
<laughs> คืออยากได้เห็นแล้วกินจงแต่แซ่บ
เห็นแล้วกินแล้วเช้าสิแซ่บเนาะ
ลงบ่
ลูก
สบายดีก่อน
อันนนท์สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีเนาะ สบายดี
สบายดีป้าลุงเหรอ โอ้ยอันนนท์น้อยเอ้ยบาดถึง
โอ้ยเอากับเบิดพักนั่นเลย เบิดพักหนึ่งเหรอ
มือเพิ่นอารมณ์บ่ค่อยอยากสบายดีปานใด
โอเค น้ำอีกเฮ้ยอ่ะ
ลมบ่ใจบ่
เอาน้องกิน
ให้เป็นที่เขาก็ก่อนเลยเด้อ
ว้าย
อืม
ทั้งนี้กินทั้งนั้นเข้าห้องน้ำเนาะเนาะ
ไวแท้เนาะ
พักเดียวดิ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บสบายดีเทื่อเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้สิลองบักมังยมหรอกเนาะ
มันฝาด
ฝาดบ่มังยม
แม่มันยังมันฝาดเนาะมันเป็นมันยุ่งหวานเด้
มันเป็นมังยมหวานนะมากินน้ำมันฝาดเนาะ
มักยมต้มสุก
แม่นต้นเรือนเพิ่นนี่บ่
ต้นฟังน่ะเนาะต้นอยู่อันอยู่เฮือนของสาวคำนี่เพิ่นว่ามันหวานมังยมหวาน
กินตัวนี้นี่ บ่ค่อยเจ็บท้องได้นี่
อืม
อ่ะเพราะว่ามีแกมฝาดนำเด้
อู้อุ้ยลูกข่อย
แม่นๆฝาดเนาะ
ลูกข่อย
อืม
อืมจะกินได้บ่อืม
จั่ว
ปล่อยน้ำมันนี่อาจจะได้อยู่หา
อย่าลืมเลย
โอ้โอ้โอ้ลูกเว้ยโดดลงอีหยังเนาะหาร้อยเงินบ่เนาะมันหยังเนาะ
บ่บ่แม่น
นึกว่าอะไรเงินเนาะหาร้อยมาปันกันได้เนาะ
เอาจะได้เด้เนาะ
เราก็อยากได้ได้เลย
พอได้ซื้อบัตรนี่
นี่ก็มีกันแน่นี่มีวัดเติมเงินอยู่นี่เนาะ
ของใครละกินตัวนี้ปอกยังดี
บอกให้ใช่ปะ
บ่เอาอัน
เป็นเมา
มีดออกมาปอกกาบมันเนาะมันจะแบบสุดๆเด้อนะ
แล้วกิน
มาสิกิน
สมคามพี่น้องเอ้ย
อยากกินกิน
แต่เช้าเลยมื้อนี้
ว่าสิยาแล้วก็ยังอะไรงูเขามากินอีกอยู่ได้นี่น่ะ
อยากกินมะขามคือขึ้นงอกนะยันว่าสุ่มแห้งบ่ได้สุ่มแห้งบ่ว่าครับ
เห็นบ่คำกินบ่ยาเชื่อแล้ว
ก็
ไอ้ก็น่าจะขอ
มะขามมันกับผสมที่ได้ไปแล้วเนาะ
ธรรมดาเนาะ
พอดีกินเนาะ
พอดีกินแซ่บนะ
อยู่นี่นะเป็นศูนย์รวมโตของทีมงานบ่แสนก่อนสิออกเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องอ่ามื้อลงมาต้องมารวมโตอยู่นี่
แม่
แต่ว่าแต่ละมื้อนี่สิมีบ่าวคำมาก่อนหมู่กับเบา
เฮ้ย
บ่าวยังบ่าวบุญเพยเพราะว่าบุญเพยเพิ่นสิเฮือนอยู่ใกล้ใกล้กูหมู่เลย
น่าบุญเผยนะ
เพิ่นสิมามาก่อนหมู่อีกเนี่ย
ทำครัวเดียวกันนะ
อืมบ่าวคำนี่มาก่อนหมู่กูมื้อผมหลังหมู่บ่าวจิตเนาะ
ธรรมดา
มาคิด
แต่ว่าบ่าวต้าเพิ่นน่ะอยู่ข้างนอกแม่นบ่
แม่นมาใต้ข้างนอกตาข้างนอก
บ่าวต้าเพิ่น แต่ว่าเฮาออกแต่บ้านเฮาแล้วไปหาบ่าวต้าอยู่ข้างนอกเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็ไปสู่ของเพิ่นเลย
ช่วงนี้อันทีมงานสบายแล้วบ่ได้ตากลมเนาะไปรถบ่าวคำเลยพี่น้อง
เป็นอะไร
แม่น
ตั้งแต่บ่าวคำมานี่ทีมงานบ่แสนสบายขึ้นหลายเลยเนาะเพิ่นนั่งรถบ่ได้ตากลมตะกี้นี่โอ้ยบ่แสนก็เสือตายสีตั้งเท่าไหร่โตไปพี่น้องเอ้ย
มีฝุ่นทียังเนาะ
โอ้ยแข่งแดดเนาะเดี๋ยวนี้นัดกันไปเพราะว่าไปรถบ่คำเนาะ
โดยก็สะดวกสบายขึ้นหน่อยนึง
ไปน้ำกันนี่แนวใดหารน้ำมันกันบ่หรือจังไดหรือแบบใดไป
แม่น
อ๋อหาน้ำมันกัน
หารน้ำมันกันเนาะ
โดย
มันก็ลดทอนลงหน่อยนึงเนาะ
แม่น
หารน้ำมันกันหลายคน
กินมะขามได้มากินมันนุ่มอะ
อืม
หาแนวเนาะ
มันจีแปลก
อืมสมฮะอืมก่อนละอืมมะขามโอ้คือสมฮะอืมบ่บ่บ่บดเนาะ
บางกบก็เริ่มชุบไปได้เนาะ
สุกได้บ่
ตอนแม่บอกว่า
เออ
บ่าวคำคือกินแต่เช้าเลยเห็นบ่าวคำกินมากินเบิดกูคน
ๆมื้อนั้นก็แปลงออกมาก็กินได้ซ่าแต่แปลงมาแล้วก็กินเบิดคือเก่า
เบิดแจ่ว
กินเบิดกูคนเลย
เกลี้ยง มื้อนั้นก็เกลี้ยงเลย
เจียว
เอาหมึกยุ่มมา
บ่ไหวเนาะมะขามนี่ป้าให้บ่คำกินคนเดียว
หมึกยุ่ม หมึกยุ่มมันเป็นหมึกยุ่มหวาน
สิลองมังยมพุ่นแหน่เพื่อนพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ หมึกยุ่มสมเนาะ
เป็นหวาน
เป็นมังยมหวานเวลาเฮากินมันได้ฟาดเนาะ
มันยุ่มบานนี่มันอยากฝาด
อืมผ่านเลย
แม่น
ต้องเอาชุ่มๆ
มังยมส้มต่างหากมังยมอันนี้มังยมหวานเนาะ
แต่ว่ามัน
เพื่อนนั่นมันนั่นเมเบ้ส่ง ส่งที่ได้
อืมมังยมหวานนี่
ที่เรื่องกันแห่งบาน
อยู่แถวงานซ้ำมันเล็กน้อย ปิดดินไปแล้วเนาะ
แนวเลย ตัวแทน
พกแจวไปน้ำอยู่บน แต่ละมื้อ
รสดีเนาะ
รสดี ไม่อยากชมกับชื่อรสดี
รสดี ซื้อรสดีพกไปน้ำ
โอเค แม่น
ถูกไปนะ
แต่ว่าเอามาคามติดส่งไปน้ำ
โดย
ส่งใส่แล้วเนาะพี่น้องไอ้ว่าสรุปแล้วนี่ว่าคำเนาะนี่ แพ้ท้องแทนเมียบ่หรือจังไดเนาะกินสมพกแจวไปตลอดเลย
ก็ได้เดือนบ่ายสองเดือนแล้วจัง
กินบ่อย
หรือว่าท้องเองบ่หรือจังได
ห้องเองนะ
ชอบกินหลายนี่พี่น้องเอ้ย
ตกกันตกละ
ชอบกินหลาย
ท้องกินได้ เจ้ากับอันบ่าวเซนไปพาคลอดเด้อเจ้าเด้อ บ่าวเซนกันประมาณเก้าเดือนแล้วจ้ะ
อืม
อยากกับอยากเชื่อแหละ
ยาวอะไรเจล
กินมา
เจลมันชวนกิน
เจ็บเจ็บเนาะ
แจ่วนัวเนาะ
เดี๋ยวนัว ต้อง นี่เลยเนาะ
กับเขากับหมองอยู่
เบอร์หนึ่ง แตงแจวสามมื้อซ้อนนะเพื่อนพี่น้องกินสมยามมื้อเช้าเนาะ
เบิดเบิดสมือบ่
ตกได้หรอนะ
เบิดซุมื้อเลย
ถ้าคนไหนอีกก็ตกหรอ
มื้อนี้จักสิเบิดหรือบ่เนาะมื้อนี้
เออ
กินเบิ่งเรื่อยๆยันเบิดไปจักมื้อนี้กะ มังยมพอกินอยู่มังยมบ่ได้สมแฮง
ขามชมเนาะ
นะคะสม อืม เป็นไงบ่แซน พ่อแล้วบ่
พอแล้ว บางอย่างยัง หวังว่าเออพันเรื่องอะไร
มาเบิดสองสมัยเลย
คือว่าแล้วว่าแซนยันเมียเราบ่ได้ถือผ้าเนาะ
ครับแล้วก็อยู่บ้านก็เป็นไทยอยู่เนาะ
มากินใช่ป่ะ
ไอ้
มากินมากินสม
อืมมากินสุก
มากินส้มเนาะ
สุกกินเซลได้
กินส้มกินแซวได้นี่เพิ่นว่าว่าดีได้เนาะ
โอ้
ดีได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันถึงไปนี่ หาจับเห็นจับนี่เรา
ไปแล้วเนาะอานนท์บอกให้สบายดีป้าลุงก็บ่ได้สบายดีเลย
ความกินสมเจ้าเลยเนาะ
อืม
แล้วว่าก็คิดว่าแต่ว่าคำอยากกินอยากกินสมเจ้า
เจ็บว่ามาครับไม่ได้มาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อกินส้ม
เป็นอันเดียวกันเพื่อนเลย
จะให้ชื่อต้องกันด่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ อืม มึงเนี่ยเพิ่นพากันกินส้มแต่เช้าอันนี้แหละเพิ่นจะฮ้องว่าวัยรุ่น
อืม
หากันอายุสิบแปด สิบเก้าปีเบิ่งทุกคนเด้นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แข็งแรง
แข็งแห้ง
แข็งแรงเนาะ
เขารักสามหมดแล้ว
อันนี้อันนี้หากันสิบแปดปีนี่นะ บ่แซนนะประมาณสิบเก้าเดือนเป็นไอ้หมู่ปีนึง
แต่ว่าสิบแปดสองเถื่อสามเถื่อเพิ่นบ่จัก
สิเขารักสามนะปะจัก
สิบแปดปีสิบแปด สิบเก้าปีนึงดอกเนาะ
ก็ว่าแชนปีเดียว ปีเดียวกัน เก้าห้า
เก้าห้าบ่
อื
อืม
ก็หักอ่ะ
สเจ็ด
เอาเจ็ดเนาะ
มีแต่เฮานี่หนูหน่อยหนูเนาะ
เบิดปีนี้กะ เอาแปดบ่
มีเฮาหนูหน่อยหมูกัน หนูหน่อยลูก
เบิดปีนี้ก็ยังบ่หลายมื้อแล้ววะ เบิดปีนี้ก็ยังอีกจักมื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ด
เจ็ดมือเท่าไหร่
ยังอีกสามมื้อ ก็ฮอดโอ้ยอย่าไปเบ้าถึงเนาะ <laughs> อ่าอย่าไปเบ้าถึง
เด้อกินสมเด้อ
เด้อ
เด้อกินชมแต่เช้า
มาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ เอาตั้งกล้องกินชมเนาะ ให้คนน้ำลายแตกนะ
เห็นกล้องนะเบรกจึกรถเลยนี่
ย่างกล้อง
อืม
ย่านกล้องแล้ว นางแม่ตัวแม่อยู่หน้าบ่
อยู่นะ
เออเออแม่ป้ามาแผ่บุญเด้อชะนางบ่อื่นมื้อออกใหม่หกคำบุญเจเมียลุงเกดบ้านคงน้อย
โอ้อยู่บ้านคงน้อยมุนเจ
แม่ตัวเต็มแพงแม่
เพิ่นมาเพิ่นมาแผ่บุญเนาะแม่พี่น้อง
เออมาแผ่บุญแม่น
อนุโมทนาบุญกันเนาะ
เออโดยโดย
บุญมาฮอดมาถึงแม่พี่น้องนั่งกินชมอยู่ดีก็บุญมาฮอดมาถึง นี่นี่แหละเพิ่นห้องว่าคนมีบุญวะ
อืม
มื้ออื่นเนาะ
นี่หาค่ำ
มื้ออื่นเลยบุญบ้านน้อยเนาะโดย
แล้วคนเฮ็ดอยู่บนหน้าแล้วคนบอก
บ่เราเฮ็ดอยู่เฮือนเราพี่ใด
โอ้
เฮือนพี่ใด เราบ่ได้เฮ็ดอยู่
เมื่อกี้นี่เพิ่นมาแผ่บุญเนาะ แต่ว่าถ้าไปอันไปว่าคนผูกแขนนี่เพิ่นห้องไปเล่าบ่
แม่น่าจะไปเล่าไป
อ่าไปเล่าผูกแขนสิเนาะ
เราผูกแคน
แม่อันนี้เพิ่นมาแผ่บุญแม่พี่น้อง บุญหักคนละบ้านเนาะเป็นบ้านบ่อต้าเนาะ
เออเป็นทางบ้านบ่ต้าเพิ่น
ทางบ้านบ่อต้าบ้านโคกน้อยพี่น้องแต่ว่า อ่าบ้านก็ ขามทงซื่อเนาะก็ถือว่าเกือบซ้ำบ้านเดียวกันแยกแบบขามทงนี่ซื่อเพิ่นแยกเป็นสองบ้านเพราะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่แต่โดนๆเลยเนาะแต่ข้าวตะกี้พุ่น
หัวค่ำคือสิ
บ้านโคกน้อยโคกใหญ่
เบิดหลายซักหลายมาก
สองมึงนะ บอก
หมักขามนี่เจ้าว่ามีแต่บ่ข้ามผู้เดียว
ย่านอยู่เด้อ
เสียงก็อยู่นี่เนี่ยนี่
ต่อเลือดเยอะบ่
อ้าวปะพระเฮือนอยู่อ่ะผู้เฮือนอยู่เออเห็นหมวกบับๆอยู่
บ่เห็นหาลูกเนาะ
เลือดอยู่
นู่นอยู่พุ่น
ย่างไปเบิ่งด้วยย่างไปเบิ่งด้วย
เอา
นี่มาแล้ว
เอาพี่พี่มาล่างครับนู่นนี่มา
จะมาแต่ใส่ลูก
มาล่างครับนู่นนี่ลูก
จะมาแต่ใส่ บ่จิตเป็นจังไดเด้บ่จิตนี่เนาะ ถ้าบ่จิตกินชมจนเบิดกระโตกนึงนะพี่น้อง มันเหลือแต่บ่จิตคนเดียว
พอละ
พอแล้วบ่
เดี๋ยวด้วย
ยอมนะบ่บ่ครับ
ยอมแล้วยอมแล้ว ทำล้างมือไม่เด้อบัด
มื้อนี้เกือบเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พิเศษเพิ่นแต่งลายในมื้อนี้มื้อวานนี่บ่พอกิน <laughs> มื้อนี้พิเศษแต่งลายเลยเว้ย
กูไปอันมาลูกเอง
ไปมาน่ะ
ก็เลย
เฮ้ย
กินไปกินมากก็แซ่บ แต่ว่าหมากขามนี่กินบ่ได้เลย
ทำรวมรวมกันแล้วประมาณสองพักกันได้นี่ อันละครึ่งอันละครึ่ง
ปวดท้องไทยอะ
ปวดท้องท้ายลูกเข้าห้องน้ำไปลูกไป
ยอมเบิดทุกคนแล้วเนาะพี่น้องมีป้าเพิ่นมากินน้ำอีก
<laughs>
มาร่วมน้ำอีกซ้ำท้าย
เลยเนาะ
กินตอนเช้าว่า ฮะมากินแต่เช้า
เพิ่นเพิ่นผ่านเพิ่นเห็นวัยรุ่นกินแล้วเพิ่นอยากกินน้ำ
อืม บ่คำมาเมื่อใดกินทุกมื้อเอาซื้อครบมื้อใด
เอายังสงสัยอยู่ว่าเอาบ่คำท้องแทนเมียบ่วะ
ลึกก็ดีกินแต่มะขาม
ป้ามาปิดท้าย
ป้ามาเห็นเมื่อใดกินแต่มะขามเนี่ย
มื้อนั้นเพิ่นเอามาจูบมาไงกินจนสิเบิดยังเหลือหมากสองสามหมากนะเก่งอีหลีบ่คำเลย ตอนนี้ก็ยังรอวาจิตอยู่เนาะบ่คำเนาะ
เราอาทิตย์
ยังรอวาจิตเพิ่นพี่น้องวาจิตท่านได้ขึ้นมา โทรหาเพิ่นนะบ่
พอเสียงคุณโทรเลยแหละ
ต้องลงโทษนะคนมาสวยต้องลงโทษแบบมาน่ะให้กินสมก็จะกลับนึงเนาะให้พี่น้อง
จังไปดิ
จังไป เลยมื้อนี้ก็บ่ได้มีอย่างไรเนาะพี่น้องก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆทีมงานบ่เสนมาร่วมตัวกันก่อนสิออกเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเอ้ยก็สำหรับมื้อนี้ก็อ่าสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ทางเฮาและก็ทุกๆคนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดยบ๊ายบาย